โอ้ I'm จะบอกเลยนะว่า I can tell you นะ
ว่า คือแค่แอมเลยเหรอ
I'm I'm จะบอกแค่ told you นะว่า
เออเออเออ
เอ่อก็พูดได้แค่นี้ ดัดจริตได้แต่สำเนียงฟังไม่รู้เรื่อง
อ่า
just kidding นะคะ just kidding ล้อเล่นล้อเล่น
เออนิดนึงเอาใส่มาด้วยไหม อ่า
วงนี้เหรอ
นิ้วเป็นอะไรคะ
ฮะ
วงนี้เหรอ
วันนี้
อ๋อเหรอ
สีฟ้า
เออ ชื่ออะไรมันชื่อชื่อชื่อบอกชื่อว่าเพชรนิดนึง
อ่าอันนี้อันนี้เป็นพลอยค่ะเป็นพลอยชื่อพาไรบะค่ะ
พลอย อ๋ออ๋อ
พาไรบะนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาจากอความารีน
อ่าทำไมถึงอันนี้แล้วเพราะอะไรคะ
เราเป็นคนชอบทะเล
อ่า
ชอบท้องฟ้า สีนี้คือเป็นสีที่รู้สึกว่าเวลาได้มองอะมันเหมือนแบบ
อยู่ทะเลตลอดเวลา
ใช่เหมือนเอาทะเลมาที่นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือเราอะเคยให้พี่เล็กไปวงหนึ่ง แล้วก็เป็นสีนี้เหมือนกัน อันนั้นก็จะแบบนีออนกว่านี้อะไรก็จะแบบ
อืม
ฟ้าน้ำทะเลเหมือนอยู่แบบว่าทะเลเขาเรียกว่าถ้ำมรกตอะไรเงี้ยเอออย่างนั้นเลย
อ่าอ่า คือมันก็ได้กลิ่นแบบทะเลกลิ่นเค็มอะไรโชยขึ้นตลอด
อันนั้นน่าจะไม่อยู่ที่แหวนนะคะ
อ๋อ
มันอยู่ที่ไหนอะ
เท่านี้ได้ป่ะนะเออเราไม่พูดของตัวเองเราขอ
เออแต่ว่าเรือนนี้อ่าวงนี้นี่คือพี่เล็กให้เรา
พี่เล็กให้ค่ะของขอวันเกิด
เขาเขา มีความยากง่ายไงเขาบอกเราเล่าให้เราฟังไหมว่าเขาจะหามา
ที่ไปที่มาของแหวน
ไม่ค่ะไม่ไม่ได้บอกอะไรก่อนล่วงหน้า
อืม อ๋อ
ก็เป็นแบบเซอร์ไพรส์บอกเขาเอาช่วงนั้นหนูบอกว่าหนูอ่ะจะสั่งทำกำไลพาไลบะเพราะรู้สึกว่าเราเป็นคนใจร้อนเนาะเป็นแบบอีพวกชอบตีอะไรเงี้ย
อืมอืม โอ้ อ่าอ่าพวกบวก
ใช่บวกให้หมดเงี้ยค่ะอืมก็เลยแบบเขาบอกว่ามันช่วยทำให้ใจเย็นขึ้น
เออ เออ
แค่สวมใส่เท่านั้นแหละ
เป็นไงบ้าง
จริงๆตอนเขาสวมใส่อะ
มึงจะเอายังไง
จริงๆตอนสวมใส่คิดไหมว่ามันจะอยู่ในนิ้วไหน
ไม่ค่ะไม่ได้คิด
อืม
มันต้องคิดว่าแบบ
ตอนแต่ตอนแรกที่เห็นน่ะก็จะรู้สึกว่าอ้าวทำไมให้แหวน
อื
เพราะว่าเขาเคยบอกเขาจะไม่ให้
ม อ่าจนกว่าจะขอ
อืม จนกว่าจะขอถ้ามันถึงเวลานั้นค่อยใส่แหวนให้อะไรเงี้ย
อ่า
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เรื่อง
อืม
มองกลางค่ะ
เออ
หมุนหนูมัวแต่กินข้าว <laughs> แล้วก็ก้มหน้าก้มตาพอเงยถ้าเห็นในคลิปก็จะเห็นว่าหน้าเป็นอย่างเงี้ย
เออ เราติดกินนะเนาะ เออ
เกิดอะไรขึ้นเหรอเธออะไรเหรออย่างเงี้ยอย่างนั้นเลยถ้าเห็น
เออ
ถามเขาไหมว่า
ไม่มีอะไรเลยตั้งคำถามว่าอ้าวทำไมให้แหวนอ่ะ
อ่า
แค่นั้น
เราไม่คิดหรอกว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ ขอคุกเข่าขอเรา
ไม่นะ คุยกันไว้แล้วว่าถ้าสมมติจะขอกันจริงๆอ่ะไม่น่าจะใช่ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงวัยนี้หนูยังยี่สิบเก้าอยู่
อืม อ๋อ
อืมค่อยค่อยสามเลขสามค่อยว่ากันนะเลขสามค่อยมาถามอีกทีนะคะเออ
ยังเด็กอยู่ เอออ่ะแต่ว่าเขาก็ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันสิเขาถึงรู้แบบไซส์เราพอดี sizing เราว่า นิ้วไหนยังไง
เราได้ทำการวัดทุกนิ้วกันไว้แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็ฝากไว้ที่เพื่อนเขา
อ่า
ใช่ คือเราเป็นคนชอบซื้อจิวเวลรี่อยู่แล้วใช่ไหมคะเวลาเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเออ
อ๋อ อ่า
เอ้ยเหมือนจะเกิดอันตรายป่ะ
ก็ใช่ไง
เวลาเหมือนมีวันสำคัญอะไรเงี้ยขอนครบรอบใดๆแล้วก็จะ
อ่า จะได้รู้เลย
เออข้อมือเท่านี้แหวนเท่านี้ต่างหูติ่งหูเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะแล้วตอนที่เขาถึงตอนที่จะสวมอ่ะ
อืม
เขาระบุไหมว่าเอานิ้วไหน
ไม่ค่ะ
เราก็ยื่นอย่างนี้เหรอ
เขาบอกขอมือหน่อย หนูก็แบบขอมือเลยวะ เพราะปกติพี่เล็กก็ชอบเรียกโบเหมือนหมาอยู่แล้ว
เออ ยังไง
แบบ
อ๋อ
แบบใช่ แล้วนี่ก็หันทุกรอบ
เออ
แล้วมีคนเขาเรียกหมาจริงๆ เราก็หันแต่ไม่ใช่พี่เล็ก
อืม อ๋อ เออเออเออ
อืม หนูก็หนูก็บอกพี่เล็กว่าพี่เลิกเรียกหนูแบบนี้ได้แล้ว หลงไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่งั้นมันจะระแวงเนาะ
ใช
เออ่
ค่ะ
อะไรไงต่อแล้วไงต่อ
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรก็
อ้าวจบแล้ว
อ่ะแล้วเขาเลือกนิ้วยังไง
สวมแหวน
เอาสวมแหวน
เลือกนิ้ว ก็คือเสียบเข้าไปนิ้วชี้เลยเหรอ
เขาน่าจะรู้แล้วค่ะ น่าจะบอกไซส์สวมนิ้วชี้
เออ อ่า
อะไรนะ
ใส่ใส่แล้วไม่แล้ว
เนี่ยเราอะ
แล้วโบ
นี่โบโบโบไม่ทันโบ
แล้วโบต้องโบต้องพกตลอดไหมคือเขาก็คือติดใส่อันนี้ไว้เลย
พก ใช่ชอบหนูเป็นคนชอบจิวเวลรี่มากๆอยู่แล้ว
อ่า
อ้าวแต่ปกติเป็นคนไม่ชอบทำไม่ได้ทำของหายไม่ได้ขี้หลงขี้ลืมอยู่แล้วเนาะ
แล้วพี่เล็กอยู่ตรงไหน
หายค่ะ ก็เลยต้องใส่ในมือตลอด
อ๋อไม่ถอดเลย
ไม่ถอด
ล้างมืออะไรก็ไม่ถอด
ไม่ถอด จะพยายามไม่ถอด จะมีถอดแค่เวลาทาครีม
เออ
เพราะว่าเวลามันเข้านิ้วอย่างเงี้ย มันก็ต้องทำความสะอาดงาน
อ่าอ่าอ่า
อ่ะแล้วมันไม่มันไม่ชีวิตประจำวันหรอเพราะมันเม็ดใหญ่มันจะแบบเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่
เออ
ไม่ติดเลย จะใหญ่กว่านี้ก็ไม่ติดเลยโอ้
เออ
ย
ไหนวะพี่สามนางเอกนะเนี่ย
อืมเขาน่าจะเห็นว่าหนูอะชอบแหละ แค่นั้นเลยค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยหาย เพราะเขาเคยให้ต่างหูตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแต่ว่าไม่รู้ตรงไหนของบ้าน เก็บไว้ดีเกินไป
อืม
หรือยังไงข้าม
เอาเจอทีละข้างอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนแซวไหมตอนที่แบบเห็นคลิปเพื่อนอาจจะดูไม่จบเห็นแค่ต้นคลิปอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนเพื่อนมีมาแซวกันก่อนไหมตีโพยตีพาย
ให้พูดตรงๆเลยปะ
เอาตรงๆเลย
ไม่มีเพื่อน
อ๋อโอเค
คำถามนี้ข้ามไปเดี๋ยวจริงดราม่า
สารว่ะ
ไม่พอพอพอสวมพอสวมเสร็จแล้วมีการบอกพี่เล็กยังไงบ้างว่า
มีแค่ไม่กี่คน
เออ
อันนี้คือยังไงหรือว่าจะมั่นไหมพี่หรือว่าจะแบบ
ไม่ไม่หนูไม่คาดหวังไปถึงแบบจุดนั้นเลยอะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยังไกลตัวอยู่มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่อยากคาดหวังว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วมันจะไปถึงไหม
อืม เออ
ถ้ามันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นกำไรของเรา
อ่าเพราะเราก็ได้มาแล้ว
ใช่เราไม่คืนนะคะ
จะขายเลยเหรอ
ไม่ขายมันขายไม่ได้ของอันนี้มันฮิวใจ
แต่เราไม่ได้มองว่าเป็นอาทงอาถรรพ์อะไรใช่ไหมเพราะสวมแหวนก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออทางใจ
สวมนิ้วชี้ถ้าสวมนิ้วนางอะค่อยเป็นอาถรรพ์
เออ
และอันนี้ก็ไม่ใช่แหวนเพชรนี่แหวนพลอย
เออ อ๋อยังไม่ใช่แหวนแต่งงาน
ถ้าเป็นสวมแหวนเพชรอาถูกต้อง
แล้วเรามีแจ้งให้เขาทราบไหมถ้าเป็นแหวนแต่งงานมันจะต้องขนาดไหนมันจะต้องเป็นแบบไหน
โอ้เอาที่ไหวเลยค่ะพี่แต่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็นิ้วหนูก็ประมาณสักห้าหกกะรัตก็น่าจะพอดีนะคะ
นิ้วไม่หนักหรอ
เออ
พอก็ประมาณนี้แหละแม่ก็พอแล้วใช่เพราะนิ้วเราก็มีแค่เนี้ย อ๋ออันนี้ส่วนตัว
เออ
นี่คนส่วนตัว ใหญ่กว่านี้ จริงๆก็เออไม่รู้ไม่คาดหวังเพราะว่าถ้าคาดหวังไปเดี๋ยวผิดหวังแล้วร้องไห้เดี๋ยวมานั่งซ้ำตากันอีก นะคะนี่แหละ
อาจจะมีส่วนของซ้ำเติมด้วย
อาจจะไปจับมงจับมือแล้วก็เป็นไงนะมึง
เออ เออ
เออ
เขาบอกว่าเราจะไปเรียนต่อ
อ่ะใช่ค่ะ
เออยังไงไปเมื่อไหร่คะ
ไปอัปเกรดน้องจะไปชุบตัวค่ะ
มองกลางนิดนึงค่ะ
อ๋อไปชุบตัวแล้ว
ชุดตัว
ไปชุบตัวที่ลอนดอน
ว้าอันนี้คือไปไปกะว่าไปเอา
กี่เดือนกี่เดือนกี่เดือน
สองเดือนค่ะไปแค่นั้น
เอาไปเอาภาษา
ไปภาษา
ซึ่งตอนนี้ก็ฝึกฝนภาษาอะไรพร้อมแล้วการ speak English
โอ้ I'm จะบอกเลยนะว่า I can tell you นะ
ว่า ขึ้นแค่แอมเลยเหรอ
I'm I'm จะบอกแค่ told you นะว่า
เออเออเออ
เอ่อก็พูดได้แค่นี้ ดัดจริตได้แต่สำเนียงฟังไม่รู้เรื่อง
อ่า
ทำไมทำไมเราถึงตั้งใจจะไปเรียนภาษา
เออเพราะอะไรอ่ะ
เป็นคนชอบคุยอะค่ะ แล้วฝรั่งเวลาเขาเรียกว่าชาวต่างชาติเวลาเห็นหน้าเราอะ
เขาจะเข้าใจ
เวลาชาวต่างชาติเห็นหน้าเราอะเขาก็จะแบบ ไอ้นี่มันต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งได้เลยมาถามทางมันดีกว่า
อ่าเออเออเออปรากฏเข้ามาปุ๊บ
พอเขามาถามปั๊บ เอาจริงๆป่ะแค่ถามทางภาษาไทยเรายังตอบไม่ถูกเลยว่า
เออเออ
อโศกไปทางนั้นมาทางนี้อะไรเงี้ยเราก็ได้แต่บอกเออ
อ่าอ่า
you go straight นะ and turn left turn right
เออ
and you can see it this one this one you see this one right อ่ะ you see it อืมจบ
เออ เออ จบอ่ะไม่แต่
กันเองกันเอง
แต่ภาษาจริงมันแค่สื่อสารให้รู้เรื่องมันก็โอเคแล้วอ่ะ
อืม ก็ถูกต้องแต่ว่า
แต่เราอยากจะให้ได้แบบดีขึ้น
คุณพี่คิดดูถ้าไปต่างประเทศใช่ปะแล้วไปแบบ
อ่า
Elle Fashion Week หรือว่า Fashion Week ต่างๆ ต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วแบบ
เออ
how you feel today
อ่า
I ก็รู้สึกเอ่อ a little bit little bit
เออ เออ
feel like เอ่อ very gorgeous right now อย่างเงี้ย
อ่าเออ
อ้าวแล้วที่ผ่านมาไปทำงานต่างประเทศ
มันก็ไม่ได้
โอ้
มาแล้วมันเป็นยังไงอะ
อ๋อเราก็จะเป็นแบบเป็นเออรับบทเป็นนางใบ้เลย
โมเดลโมเดลสวยเหรอ อ๋อยืนสวย
เออ
ไม่แต่พอถึง moment นั้นน่ะ เราก็จะให้พี่คนหนึ่งเขาช่วยพูด
อ๋อมีล่าม
อ๋อ
แต่พี่เขาไม่พูด
อ๋อ
ไม่ใช่ล่ามนะ พี่ที่เขาไปกับเราอะแล้ว
อ่าอ่า
นักแสดงด้วยกันเนี่ยแหละเออ
อ๋อ
เออ
เขาไม่พูดแล้วก็ พูดสินะ <laughs> ได้เดี๋ยวพูดเดี๋ยวช่วยกันพูดนะคะพี่อะไรเงี้ย
อ๋อแต่ว่ามันเป็นโปรของโบยแล้วเวลาไปทำงานต่างประเทศอยากจะให้มันคล่องขึ้นโฟลว์ขึ้น่
ใช ก็เคยไปสั่งเอ่อผ้าเช็ดผ้าอะไรนะ ผ้าห่ม
อ่า
ผ้าห่มคือ blanket เนาะภาษาอังกฤษ
อ่าอ่า เราพูดว่า
เราก็บอกว่าเอ่อ room นี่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  can I have one blanket
เออ
please อย่างเงี้ยใช่ปะเขาก็บอกว่า please waiting for เอ่อthirty minutes รอสามสิบนาที แล้วก็แบบ
เออ ทำไมนานจัง
ผ้าห่มอะไรมันสามสิบนาทีวะ
เออ
ก็ออกไปกินข้าวกลับมาก็ยังไม่ได้ก็เลยบอกว่าให้ผู้จัดการช่วยเตือนหน่อยว่าเออแบบ one blanket for this room อะไรเงี้ยเก็รอ
เออ
หนูก็สระผมอยู่ไอ้น้องเราก็ไปด้วยน้องก็ไม่เก่งเท่าไหร่ใช่ป่ะมาเอาตัวรอดอะ
อ่า
ออกไปปั๊บพี่โบเขาเอาขนมปังมาให้อ่ะ <laughs> บังเก็ตหรือว่าเอ้ยไม่ใช่แล้ว
เออ เออ
ก็เลยบอกเขาว่าทีหน้าไปบอกเขาว่าให้เดินเข้ามาในห้องหรือมันก็หยิบมาผ้าห่มให้เขาดู
อ่า
this one this one
เออ
reception ก็เลยโทรมาด่าเราว่าแบบ
เออ
you told me about the blanket แล้วเหรอ
เออเออ
No you please calm down blanket is a silk not bread
เออ
เขาก็แบบ โอ้ I see I'm so sorry นู่นนี่นั่นนี่แหละค่ะคือปัญหาที่อยากจะทำให้พูดให้คล่อง
เออ ก็เลยอยากจะไปเป็นแบบ native ก็เลยต้องไปที่ลอนดอนเลย
native ไหมไม่รู้
เออ
อาจจะโดนฝั่ง native กลับมาก่อน
เพราะ
What are you doing right now อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า เออ ทำไมพูดไม่ได้เลยวะอย่างนี้เออ
เออทำไมวาย
เออ
เพราะมันมีอะไรบ้างที่เราเตรียมไปสองเดือนเนี่ยมันค่อนข้างสั้น
เออคอลเลคสั้นมาก
ช้อปปิ้งสักครึ่งเดือน
ช้อปปิ้งไหมไม่รู้เพราะว่าช่วงนี้ค่าเงินขึ้น
เออเอออ่า
เศรษฐกิจค่อนข้างยุบตัว
เออ
เราก็อาจจะช็อปไม่ได้มากอาจจะเน้นกินเอาเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อน
อืม อ่า
เดินทางให้ไหว
เออ
เพราะไม่เคยใช้ชีวิตคนเดียว
เอาไปคนเดียวเลยเหรอ
โอ้นี่คนเดียวเลย
คนเดียว
ไม่มีใครตามไป
อาทิตย์แรกบอกให้ทีน่าไปไปก่อนด้วยได้ไหมอาทิตย์แรกเพราะว่าเผื่อไปเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบนี่ก็ชอบเซอร์ไพรส์ไง
เออ เออเออ อ่าเออ
อย่างเช่นวันนี้
เออ
ก็ มีหมอพี่บอกกันมาแล้วเราก็แบบเออเราชอบฟลุกเจอเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยไปดูก่อนได้ไหม
เออเออ อืม
แล้วแล้วแม่แล้วแม่กับแม่กับพี่เล็กเขาว่าไง
อืม
ตอนแรกอะบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องไปก็ได้อะไรเงี้ยโบจะได้ไม่ต้องพูดไทยเลยอะไรเงี้ยแม่ก็เป็นห่วงแม่ก็จะไปสักพักแม่บอกแม่ไม่ไปแล้ว
อืม
เอ้า
แม่จะทำบ้านทำสวนปลูกต้นไม้ไปกาญจนบุร
อืม อ๋อ อ่าแต่ว่าสองเดือน
ี
พี่เล็ก
นี้ก็คือโดดเดี่ยวอโลนเลยที่นู่น
ใช่เดี๋ยวอโลแต่เขาบอกว่าถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้นให้หาแฟนสาขาต่างประเทศ
อืม อ่า เคลียร์เองนะคะอันนี้ส่วนนี้
อันนี้ได้เล่าให้พี่เล็กฟังไหมว่า
Just kidding นะคะ just kidding ล้อเล่นล้อเล่น
เออ
แต่ขอแนตรงนี้นะ
พี่เล็กตอนแรกก็แบบ หรอจะไปจริงหรอไหวหรออะไรเงี้ยเราก็แบบ
อืมอืม
มันก็ต้องไหวแหละพี่มันมันจำเป็นต้องใช้จริงๆอะไรเงี้ย
เออ
เราก็เป็นชอบพูดซะด้วย
อ่ะแล้วเขาไปกับเขาไปกับเราไหม
เขาจะตามไปไหมจะตามไป
น่าจะ ไปรับอาทิตย์สุดท้ายค่ะ
จริงๆมันมันมันฮิวมีอะเพราะว่าเราเจอกันแทบเกือบทุกวัน
อ๋อ อืม
เนี่ยไม่สองเดือนไม่เจอกันเลยมันจะความคิดถึงมันห้ามกันไม่ได้อย่างเงี้ย
เก่าเหมือนกันเพลง
เอาเหรอ
เออเพลงเก่าเหมือนกัน
จบความคิดถึ
จึงห้าม
ใจนะ
งมา
ไม่ไหว
ใจนะ ใจนะ
ฮะฮะ
จ่ายค่าลิขสิทธิ์
หนูร้องไป ห้าคำเอง
เออไม่ถึง
ไม่ถึงเจ็ดอ่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างเพราะรู้สึกว่าตัวเราติดกัน
ก็ ยังหนูยังไม่รู้สึกอะไรเพราะยังไม่เป็นคนไม่ค่อยคิดถึงอนาคตเท่าไหร่ค่ะ
โอ้โห พาดหัวแล้วในสัมภาษณ์หล่อนางเอกไรอนาคตอย่างนี้เหรอ
ตอนเนี้ยอวยโบอะไรดี
เออดู
คือหนูเป็นคนแบบค่อนข้างอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ากับปัจจุบันมากๆเลยก็เลยยังรู้สึกว่าเออยังไม่ได้แบบไปถึงตรงนั้นอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อย
ปัจจุบันน่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยรู้สึกเสพกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเยอะมากๆอืมอืม
แต่เราเป็นคนติด skinship กับแฟนไง มันจะ มันจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง
ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่แต่หนูรู้สึกว่าสองเดือนอะไม่นาน
อืม
ถ้าเราได้ตั้งใจเรียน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 ไปเงี้ยแป๊บเดียวก็เดี๋ยวก็คงได้มีได้กลับไทยมาทำงานด้วยล่ะค่ะ
อ่า
เราก็คือไปไปไปมามา
อาจจะมีอาจจะมีเพราะว่าเราหยุดเสาร์อาทิตย์
อ่าก็บินกลับมาวันเสาร์แล้วบินกลับไปวันอาทิตย์อะไรเงี้ยเนาะ
ก็เป็นไปได้
ลอนดอน เออ อาจจะเป็นไปได้เพราะเพราะอีเวนต์เขาสู้เราก็อาจจะต้องมา
ใช่ถ้าเขาออกตั๋วเราก็พร้อมบิน
เออ
อ่ามีการแจ้งพี่เล็กไหมว่าหนูไม่อยู่พี่ดูแลตัวเองดีๆนะ
เออ
ก็ให้อีไหนมาเล่าให้ฟัง
อ่า
ว่าเจออเล็กอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ อเล็กเตรียมตัวรับมือเลย
เออสปายสายลับระวัง
ไม่ใช่เรานะ
อืม
นี่ค่ะ เตรียมอยู่หัวให้เลยพี่ๆต้องช่วย
เออ
แต่จริงพี่เล็กไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอกเนอะ
นะ
ไม่มี
ไม่รู้
อ้าว
เออ
แต่เราไว้ใจเขาอยู่แล้ว
เออนี่ อ่ะพอค่ะ